ของเสือคีมครับโอ้โหนนี้นี่ต้องบอกว่ากว่าจะได้ชัยชนะในไฟนี้มานี่ ใส่กันใจหายใจกว้างเหมือนกันการเตรียมพร้อมของเสือครีมก่อนในไฟนี้เป็นไงบ้างผมว่ารู้สึกว่าเตงเนี่ยเตรียมพร้อมมาถือว่าดีแล้วครับแต่มันว่ายังดีไม่พอยังดีไม่พอหนักแ <c oughs> สดงว่าที่ที่บอกดีไม่พอดีระยะเวลาหรือเปล่ามันน่านจะระยะเวลาด้วยครับเหมือนว่าจะว่าผมฟอ้อมมาดีมากแต่ว่ามาต่อกปรนี้มูซี่ของเต้หอบเร็วไปหน่อยหอบเร็วไปหอบเร็วไปถามจริงซ้อมซเนี่ยประมาณถึงกี่เดือนถ้าผมซ้อมจริงๆนะครับ สามเดือนเกือบสามเดือนสองเดือนฝาอ่าฮะตอนนั้นก็มองไม่ได้ว่าจริงจังแล้วตื่จริงจังก็เดือนกว่ากว่ากูวิ่งซ้อมวิ่งเรื่อยๆครับกับกูชกคนเนี้ยนะครับเสือคิปได้ทําการบ้านยังไงฮะก็ผมได้ดูเขาว่าเขามีสลับขาแล้วก็รูปสอกกลับอะไรประมาณนี้แบกชิ้เนี้ยผมก็ดูว่าผมก็พยายามเดินที้ติดตัวแต่วันนี้ผมเดินไม่ออกเดินแล้วมันเหมือนว่าเดินไปโดนก่อนแล้วเดินไปหนักก็หมดหมด เดือนเดือนเช้าเป็นไหมก็ถือว่ายังยังยังไม่ถูกใจตัวเองนะอยากทำทั้งลกว่าน้องเร็วเลยเร็วเร็วมาแล้วจะเป็นทั้งโลกได้ร้อนไปจริงๆได้ไปนี่นี่สุคิมได้นับแปดถึงสองครั้งแต่ว่าก็มาเสียนับแปดเหมือนกันครั้งหนึ่งนะฮะก็แสดงให้เห็นว่าการการการป้องกันตัวแรงต่างหรือว่าการจู่โจมยังไม่เด็ดขาดพอเลยไงฮะก็ประมาณนั้นยังไม่เด็ดขาด้องเสิรอีกต้องเสอร์อีก ก็ยังมีการบ้านที่ต้องทำอีกเยอะครับนะหมดไหมครับวันนี้ยอมรับก็หมดครับมันเป็นเพราะอะไรอ่ะผมไม่แน่ใจนะฮะผ่านตอนที่ผ่านไปสองยกเนี่ยสถานการณ์ในตอนนั้นสือคิงคิดว่าเออเราได้ที่แบคุมเกมไว้ได้แล้วหรือว่ามั่นใจว่าชนะแล้วหรือว่ายังไม่ยังไม่มั่นใจผมว่าเหมือนเอาตรองต่อยต้องต่อนู้ผมคิดนะาจะว่าเอนาน่าจะชนะว่ะเพราะว่าโดนหมัดเริ่มจะทนได้แล้ว แต่เราเองเรามีตรงที่ว่าเราอื่ดหน่อยหนึงออกไปช้าหน่อยนึ่งเพราะ่ใจเราอยากแบบเดิอปิดเกมไม่ได้เก่าโบนัสไปกันเถอะใช่เราทำไม่ได้แต่แโบนัสไปมาเพราะว่าชกกันครบยกซะก่อนนะตอนครบยกนี่ยัง,ยงมั่นใจว่าน่าจะชนะนะผมก็ลังเลครับผมจำเปนว่าผมได้สองรับหรือได้รับเดียวนะแต่ผมว่าผมก็ชนะแหละนะตอนตอนตอน,ตอนยกสุดท้ายเนี่ยก่อนก่อนที่ปล่อยตัวออกมาเนี่ยทางทีมงานของเสือคิม กระตุ้นยังไงบ้างกระตุ้นก็บอกว่า,าเดินนะหลับส,งสองอูงข้อมาอย่างเดี๋ยวเปล่าเราต้องเดินตอนนี้ผมก็พยายามจะทำแล้วครับแต่มันเหมือนที่ผมบอกเลยมันมันช้าไปหน่อเ่าแต่ใจพยายามจะทําให้ได้ครับแต่ไหนครับนก็ก็ใช้ได้ชัยชนะไปในในไฟน์นี้นะครับแต่ก็มีการบ้านที่ต้องกลับไปแก้เยอะเลยครับบอกว่าดีใจแล้วครับที่ว่าได้รับชัยชนะที่ว่าก็ดีใจที่มันชนะติดต่อกันถึงจะไม่ได้วันนัดก็ไม่เป็นไรแต่ว่า เราชนะเราก็ดีใจครับผมเซอร์คิมต่อยวันรุปินีมากี่ครั้งแล้วครับถ้ารวมครั้งนี้ครั้งที่ห้าครับผลงานเป็นไงบ้างครัชนะสามแพ้สองครับนะฮะ่ห้าครั้งรับผมครับแล้วก็ตั้งเป้ากับการชกในครั้งนี้นะฮะในนต่อไปในอนาคตยังไงฮะับสำหรับวันรุปินีผมก็อยากจะได้ต่อยแบบนี้ไปเรื่อยๆต่อยความร่างกายแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วผมก็จะผมนี่ผมเริ่มเสนอการซ้อมแล้วอยากจะพัฒนาตัวพัฒนาตัวเองให้ดีกว่านี้ การสรุปออกมาแล้วใช่มันอยากอยากอยาก,อยากต่อยได้อีกไห้ดีกว่านี้อีครับอืมนะเคยทิมเป็นไปได้ไหมที่เราปลดคู่ต่อสู้ไปลงนี่เพราะว่าเวทเรามันยังใหญ่ไปแต่ทีมเคยบอกว่าพยายามจะลดเวทให้ต่ำกว่านี้ใช่ครับก็ดูคนนี้ดีครับขนาดคู่ต่อสู้ผมงขนาดล้อที่สี่ตัวมันเล็งเลย อย่าทิมตั้งเ,เป้าไว้เปรียดที่ต่ำสุดที่จะพยายามจะทำนี่เท่าไหร่ครับร้อยสามพันครับจริงๆแล้วแต่ว่าผม,ผม,มก็มองว่ารู้แต่ผมกำลังเลยพ้อนสิบว่าที่สิบแต่ไฟแนนซ์ผมรู้สึกว่าผมรู้จักร้อยเจ็ดสิบแบบผมจัดเหนื่อยมากเพราะผมคุมได้ตั้งแต่ผมน้ำหนักได้ตั้งแต่สามวันนะครับสามวันจะถึงก่อนช่างแต่ว่ามันกลัวตรงที่ว่าถ้ามันร้อยสิบได้แล้วเราฝืนไปอีกเ่ย อยากรู้จะได้หรือเปล่าประมาณนั้นกลัวอย่างเงี้ยถ้ามันได้มันก็ผมว่าน่าจะได้ผมั้งครับแต่ว่ากลัวล่างประทําไม่ได้แล้วมันจะเสียรายการเขาแบบน้ำหนักเราไม่ได้อย่างเงี้ยผมว่าจริงๆครับก็แต่ผมก็อยากลองทำครับว่าสางห้าอยากครับแต่ผได้ตั้งเป้าได้พูดคุยกับนักกีฬากับกีฬาไหมว่าก็ตั้งครับก็มีคุยกันมากเป็นไปได้มั้ยจะได้เห็นช่วยผมหน่อยอะไรก็ลองช่วยผมหน่อยไหมลองดูไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าวันผมว่าได้แต่ว่าต้องข้ามจับแรกเลย